ชีวิตจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิด แต่ชีวิตจะเป็นไปอย่างที่คุณทำ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำนั่นเอง เพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่เรียนนะ แล้วคุณไม่ลงมือทำ เนื่องจาก mindset ของคุณมันไม่ใช่ วิธีคิดเป็นอย่างไร วิธีขายเป็นอย่างนั้น ถ้าวันนี้ยังปรับจูนวิธีคิดไม่ได้ วิธีขายของคุณก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ วันนี้ถ้าเกิดเราเอาเป้าหมายไปผูกไว้กับอารมณ์นะ คนที่ชอบทำงานตามอารมณ์ ทำทำก็จะทำแบบทำทำเลิกเลิกเนี่ย พวกทำงานตามอารมณ์ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เอาเป้าหมายไปผูกกับวินัย คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนมีวินัยเนี่ยเขาทำสิ่งที่เขาต้องทำ ไม่ใช่ทำสิ่งที่เขาอยากทำ เขาจะทำสิ่งที่เขาอยากทำได้ เขาต้องทำสิ่งที่ต้องทำก่อน เขาถึงจะได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำ คุณเลือกเอาเถอะครับ วันนี้ยังไงคุณก็ต้องเจ็บปวด คุณเจ็บปวดจากการฝืนตัวเอง ฝืนนะ เจ็บปวดจากการมีวินัย หรือคุณจะเจ็บปวดจากการที่มีชีวิตที่มันลำบากในอนาคต เงินสดขาดมือ อยากได้อะไรก็ไม่ได้ ชีวิตวนเวียนอยู่กับการหาเงินหมุนเดือนชนเดือน แทนที่จะหลุดออกจากตรงนี้ แล้วไปมีชีวิตแบบใหม่ที่ไม่ต้องมีเงินมาผูกแข้งผูกขาไว้อะ ไม่ใช่มีชีวิตที่เงินเป็นเจ้านาย แต่มีชีวิตที่เป็นเจ้านายของเงิน ด้วยการสร้างวินัยให้ตัวเองก่อนนะพี่น้อง จริงฮะ มัน มันจริงที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรจริงกว่านี้แล้ว จริงป่ะ งั้นวันนี้นะครับ เวลาที่เรา มาเรียนรู้กันเนี่ยนะ ถามตัวเองเลยว่า เรียน เรียนเนี่ยมีความใส่ใจเท่าไหร่ คำถามคือมันก็จะมีคนที่แบบฟังผ่านๆ ฟังแบบตั้งใจ เออ เออ คุณ คุณลองคิดดูนะ เราอาจจะลืมคิด เราอาจจะไม่เคยคิดเรื่องนี้ก็ได้ ผมอยากให้คุณมีมุมมอง พอดีผมเป็นคนสอนเนี่ย ผมก็คิดนะ เออ บางทีไลฟ์สดคนดู ห้าร้อย แปดร้อย อย่างเงี้ย จะมีสักกี่คนกันหนอที่กลับมาดูซ้ำ เอากระดาษมาจด แล้วออกไปลงมือทำ จะมีสักกี่คนเนาะ หรือว่าจะแบบบางคนก็ฟังๆอ่ะจบไป ฟังๆจบไป แต่ไม่เคยนำมาคิด ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ในชีวิตจึงไม่เท่ากัน เพราะว่าเรามีการลงมือทำที่ไม่เท่ากันนั่นเอง คุณว่าจริงไหมนะ